โค้ง
เลยคะ
1000 Steps คาเฟ่ เรามาถึงแล้ว ต่อไปเราก็จะเดินขึ้นเขานะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ ขึ้นเขาป่าเขาลำเนาไพร นี่คนก็มาเยอะเลย เต็มเลยที่จอดรถจะไม่มีเลยวันนี้ นี่ค่ะ ออสเตรเลีย
One hour down, okay?
Hooray!
มาเราถึงไปกิน
อนุสรณ์สถาน
1 hour
ออสเตรเลีย
2 hour.
ที่นี่1000 Steps นะคะ นี่คือบรรยากาศ
Thinking first.
คนเขามาเดินค่ะ
Let's go.
บรรยากาศสภาพบรรยากาศก็เป็นอย่างนี้นะคะ เราจะเดินไปทางโน้นค่ะ ขึ้นไป นี่บรรยากาศอยู่ข้างล่างค่ะ ถ่ายทำมาให้ชมก่อน นี่นะคะ บรรยากาศดีมาก
Yeah, it's a different.
ไปแล้ว Start 1000 step โอ้ my god ดูบรรยากาศค่ะ เอาเดินลูก แค่ยังนั่นแม่ก็ หอบแหกๆแล้วนี่ สงสัยแม่จะแพ้แล้วนี่ แพ้ลูกๆแล้วนี่ โอ้ my god ว้า ว้า โอ้คนจิลาเก่งจังเลยโน่ สงสัยต้อง speed ต้นแผ่วแผ่วปลายแน่ๆ
Parrot.
Birdie birdie นั่นนก บินมาริบริบนกอะไรหนอนี่
สีสวยจังเลย
สีสวยมากเลยมีสองตัวนะแม่เมื่อกี้เห็นอยู่ไปแล้ว ไหนละอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งตรงนั้น
อ๋ออยู่ในเลือบ นี่ไง สองตัวนก นกแก้ว นกแก้วสวยมากเลยเห็นไหม จิ๊บจิ๊บจิ๊บ ฮัลโหล เราจะเดินทาง ไป1000 Steps <laughs> ดูลูกโอ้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 ดูบรรยากาศ บรรยากาศดู ดูค่ะบรรยากาศ ดูค่ะโอ้ สามพี่น้องดูนี่ ดู
เราอันนั้นแค่ที่พัก เราจะขึ้นไปได้ไหม
1000 step ไป Let's go 1000 step Oh my god นี่ โอ้ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะนี่ ออกกำลังกายเหงื่อแตกสักพักๆเลย ลูกไปแล้ว ลูกชายลูกสาวไปแล้ว โน่นไม่เหนื่อยเลย โน่ โอ้ เสียงน้ำตกด้วย นี่ค่ะ ลงไปต้นสนต้นอะไรเต็มเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศข้างบน ชันขึ้นเลย ชันมากค่ะตรงนี้ ขาลอยเลยค่ะ ลูกคนน้อย 1000 step นะเนี่ย โอ้สุดยอดเลย ระวังลื่นลูก โอ้ย สุดยอดเลย คนน้อย จับลูกจับลาว ขึ้น <coughs> Well done.
แม่อยากดู how many
Finally
โอ้แม่ ตอนหนูกดแม่จะตอนหนูกดมันมาเลย
we did it.
อู้ไม่ใช่นี้
See how much we get? Oh my god. Oh my god. Look. Look.
แม่อยากดู on steps ด้วย
Look. Yeah.
ไม่รู้ แม่ดูเมื่อกี้เขาบอก
Well done, well done, everyone. Look. See? สุดยอด
แม่ทำไมเขาบอก
สุดยอดเลย เยี่ยม ดู
ลิงเราจะลงไปตรง
สุดเราก็มาถึง นี่ค่ะ บรรยากาศ โอ้